อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ตอนหนึ่งบนถนน ใบหน้าของมีพิการเผยรอยเศร้าเล็กน้อย เท้าครึ่งก้าวเข้าสู่ถนนสวรรค์ ไม่ใช่ว่าครึ่งก้าวสู่แดนเซียนสวรรค์ยิ่งใหญ่หรือ มือสวรรค์พูดความจริง หากคนผู้นั้นเป็นครึ่งก้าวสู่แดนเซียนสวรรค์จริง นอกจากฉันจะร่วมมือกับหิมบิน มิฉะนั้นฉันอาจไม่สามารถฆ่าเขาได้ ฉันเข้าใจ ตอนที่หิมบินไปทำภารกิจเธอเป็นยอดฝีมือของจีนแล้ว จากวิดีโอที่เขาส่งกลับมาในช่วงนั้น คนผู้นั้นสูงสุดก็แค่ครึ่งก้าวสู่แดนเซียนสวรรค์ มีโอกาสสูงว่าเขาจะอยู่ในขั้นก้าวเช่นเดียวกับนาย ด้วยพลังขั้นก้าวของนาย บวกกับวิชามีดที่ไร้เงาไร้ร่องรอยของนาย การฆ่าเขาไม่ใช่ไม่มีโอกาส มือสวรรค์พูดจบ เห็นมีดพิการยังลังเล จึงเสริมว่ามีดพิการ นายได้รับการฝึกฝนชั้นยอดที่ขนนกแดงตั้งแต่เด็ก ต้องเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันเตือนว่าเขาอาจเป็นครึ่งก้าวสู่แดนเซียน เพราะกลัวนายจะประมาทเหมือนหิมบิน ภารกิจนี้เกี่ยวข้องกับเกียรติของขนนกแดงในจีน สาขาอื่นๆกำลังดูถูกเรา ถ้าไม่กลัวว่าจะดึงดูดความสนใจจากทางการจีน ฉันอยากลงมือเองเสียด้วยซ้ำ เมื่อภารกิจจบ ต่อให้เขาเป็นแดนเซียน มีพิการของฉันก็จะเอาชีวิตเขา ฮ่าฮ่าแล้วต้องฝากนายด้วย หลังจากภารกิจสำเร็จ ฉันจะไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อขอทรัพยากรให้กับนายเพื่อทะลวงสู่แดนเซียน อ้อหิมบินทรยศแล้ว ถ้านายสะดวกพาเธอกลับไปที่สำนัก สาวน้อยคนนี้ช่างยุ่งยาก ตีไม่ได้ฆ่าไม่ลง ส่งคืนให้อาจารย์ของเธอดีกว่า หิมบินทรยศ มีดพิการชะงัก แล้วเดินออกจากวิหาร เขานึกถึง เด็กสาวที่มักวิ่งอยู่แถวหน้าเสมอ หิมบินออกจากขนนกแดงได้ดีจริง ฮ่าฮ่าอิจฉานายที่มีพื้นหลังแข็งแกร่ง ทรยศขนนกแดงแล้วก็ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แต่ฉันเกิดเป็นคนของขนนกแดง ตายก็เป็นผีของขนนกแดง การทรยศคือความตาย นอกจากฉันจะบรรลุถึงยอดฝีมือแดนเซียน มิฉะนั้นสุดท้ายก็เป็นแค่มดปลวก แดนเซียนฉันจะก้าวไปถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่ บนถนนเมืองเทียนไห ไปเว่ยพาหิมบินขับรถไปหมู่บ้านชู เดิมทีวางแผนจะไปพรุ่งนี้ แต่ไปเว่ยรอไม่ไหวแล้วพี่สาวไป เราไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำ รีบขนาดนี้ทำไม ไอ้หมอนั่นจะไม่เตรียมอาหารให้เราหรอก น้องหิมบินห้ามพูดจาไม่เคารพคุณชู เขาคือผู้มีพระคุณของฉัน วันนี้ร่างของพ่อแม่เขาถูกส่งไปที่หมู่บ้านชูแล้ว แน่นอนว่าเราต้องรีบไป ไม่รู้จริง ฮ่าฮ่าว่าไอ้หมอนั่นให้ยาเสน่ห์อะไรเธอ ถ้าตอนนี้เขาขอให้เธอมีลูกให้ เธอคงไม่ปฏิเสธใช่ไหม ใบหน้าไปไหวแดงกับคุณชูจะเป็นคนแบบนั้นได้ยังไง ถ้าเขาเลือกฉัน ถือเป็นโชคหลายชั่วชีวิตของฉัน เงียบเลยสาวน้อยคนนี้จะนอนแล้ว ถึงแล้วค่อยเรียก ท้องฟ้ามืดลง บริเวณสุสานหมู่บ้านชูเต็มไปด้วยผู้คน ท่านเต๋าส่วนนั่งขัดสมาธิ ปิดตาฝึกฝนลูกศิษย์ของสำนักชงซูยุ่งกับพิธีกรรม เสียงสวดมนต์และกระดิ่งดังได้ยินในรัศมี1 กิโลเมตร เสียงดังมาถึงฝั่งข้าม พระเต๋ากว่า10 คนนำโลงศพ2 ใบลงหลุม พระเต๋าหนุ่มเดินไปหาพี่น้องชูหยวน อยากดูอีกครั้งไหม อาจารย์ เมื่อเริ่มพิธีแล้วจะเข้าใกล้ไม่ได้ พรุ่งนี้ตอกตะปูเหล็กแล้วจะเปิดไม่ได้อีก ชูหยวนมองโลงศพส่ายหัวบอกว่าไม่ดูแล้ว เขากอดน้องสาวที่ตัวสั่น ซิงเยี่ยน พ่อแม่คงไม่อยากให้เราเห็นสภาพพวกเขาตอนนี้ ฉันเข้าใจพี่ไม่ต้องห่วงฉันฝั่งข้ามเสร็จสิ้น ดอกไม้กระดาษพวงหรีดคฤหาสน์รถหรูถูกจัดวาง พระเต๋าเริ่มพิธีกรรมอีกครั้ง ไปเถอะน้องสาว อย่ารบกวนพวกเขา พรุ่งนี้คือเวลาสักการะที่แท้จริง ลุงถัง รบกวนพาซินเยี่ยนและคนอื่นๆกลับไปพักผ่อนก่อน ฉันอยากดูต่อ ได้ชูหยวน อย่าเสียใจมากเกินไป หลังจากถังไห่และคนอื่นๆจากไป มู่ตัวและมู่เจิ้งเดินมาหาชูหยวน คุณชู คุณกลับไปพักผ่อนเถอะ ที่นี่เราดูแลได้ ไม่เป็นไร ฉันอยากอยู่กับพ่อแม่นานกว่านี้ พวกคุณกลับไปพักผ่อนเถอะ ช่วงนี้เหนื่อยกันมามาก ชูหยวนเดินไปที่เนินสูง มองลงศพสองใบที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ยากจะพบหน้า เขานั่งลง ดวงตาแดงก่ำ มองโลงศพอย่างเหม่อลอย บนจัตุรัสหมู่บ้านชู รถยนต์พุ่งผ่าน ชาวบ้านร้องตะโกนผู้นำใหญ่มาอีกแล้ว หิมบินยังนอนอยู่เบาะหลัง จนไปเว่ยเรียกถึงตื่น ถึงแล้วเหรอง่วงจัง ไปเว่ยไม่สนใจเขา เพิ่งลงจากรถครอบครัวอูหยางเจียงก็เดินเข้ามา ฮ่าฮ่าคุณไป เรารอคุณนานแล้ว คุณอูคุณเกรงใจเกินไป ฉันรับความพิเศษแบบนี้ไม่ไหวหรอก พูดอะไรคุณไปคุมทุนตะวันออก เป็นแขนขวาของคุณชู แน่นอนว่ารับได้ ได้ คุณอู คุณมาหาฉันมีอะไร คุณชูอยู่ไหน เขาอยู่ที่สุสาน เราไม่กล้ารบกวน คุณไปฉันมีเรื่องอยากคุยด้วยสะดวกไหม เป็นคำสั่งของคุณชู ถ้าเป็นคำสั่งของคุณชู บอกมาได้เลย ฉันต้องทำอะไร ไม่ต้องอ้อมค้อม ฮี่คุณไป ก่อนหน้านี้เพื่อชดใช้ให้คุณชู ครอบครัวอูเรายอมมอบทรัพย์สินทั้งหมด เข้าสู่ทุนตะวันออก รวม300พันล้าน 300พันล้านไปเว่ยมองครอบครัวอูด้วยความระวัง อูหยางเจียงเจ้าเก่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เขาถามอย่างตั้งใจ พวกคุณทุ่ม300พันล้านให้ทุนตะวันออก คิดว่าเราขาดเงินเหรอ ไม่คุณไปเข้าใจผิด ทุนตะวันออกจะขาดเงินได้ยังไง นี่คือน้ำใจของเรา น้ำใจเล็ก ฮ่าฮ่าอูหยางเจียงยิ้มอย่างเก้อเขิน ไปเว่ยถามอย่างใจเย็น แล้วคุณชูสัญญาอะไรให้พวกคุณ ฮี่คุณไป เราแค่อยากเกาะขาใหญ่ของทุนตะวันออก จะกล้าตั้งเงื่อนไขได้ยังไง แต่คุณชูสัญญาให้ครอบครัวอู 10%ของหุ้น คือ1ใน10 10%ไปเว่ยไม่แปลกใจ 300พันล้านตอนนี้ซื้อทุนตะวันออกได้หลายตัว ครอบครัวอูขอแค่ 10%เห็นได้ชัดว่าเล็งศักยภาพของทุนตะวันออก เขายิ้มเล็กน้อยครอบครัวอูนับว่ามีความจริงใจ และมีสายตายาวไกล ในเมื่อคุณชูสัญญาแล้ว ฉันก็ไม่พูดอะไรเพิ่ม ขอแค่แสดงความยินดีด้วย อีก2 วันฉันจะเตรียมสัญญา พวกคุณมาเซ็นที่สำนักงานใหญ่ได้เลย ฮ่าฮ่าดีดีดี คุณไปช่างเป็นคนตรงไปตรงมา ถ้าไม่มีอะไรฉันจะไปหาคุณชู ทั้งสองท่านเชิญ ครอบครัวอูมองเงาหลังของไปเว่ยที่เดินจากไป รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปจากก่อนหน้านี้ กระดูกสันหลังเต็มไปด้วยความมั่นใจและกลิ่นอายของสตรีแกร่งพ่อคราวนี้มั่นคงแล้ว ใช่พรุ่งนี้เรากลับไปเตรียมเงิน ต่อไปไม่ต้องหวาดกลัวอีก ไปเว่ยพาหิมาบินมาถึงสุสาน มองเห็นชูหยวนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลจากไกล ชูหยวนลุกขึ้นเดินมาหาทั้งสอง พวกเธอมาทำไม คุณชูเรื่องของทุนตะวันออกจัดการเรียบร้อยแล้ว ฉันอยากมาสักการะ ลุงและป้าต้องเหนื่อยมาก พรุ่งนี้ค่อยสักการะพวกเธอหาที่พักผ่อนเถอะ หลังจากไปเว่ยจากไป ชูหยวนพบว่าหิมบินยังยืนอยู่ที่เดิม สายตามองท่านเต๋าส่วนที่กำลังนั่งสมาธิ เธอรู้จักเขา เคยเจอกัน2-3 ครั้ง เขาเคยมาที่สำนักเรา สนิทกับอาจารย์ของฉัน เขาแข็งแกร่งมาก คงใช้มือเดียวก็ทุบเธอแบนได้ ฉันกำลังคิดว่าจะให้เขาล้างแค้นให้ฉัน สอนนายสักหน่อย ยืไม่เจอกันไม่กี่วันเธออยากตายแล้วเหรอลองดูสิชูหยวนขยับความคิดหิมบินปวดหัวราวจะแตกร่างกายเหมือนจะระเบิดชูหยวนฉันล้อเล่นหยุดเดี๋ยวนี้หายใจออกหิมบินจำไว้ชีวิตของเธอเป็นของฉันถ้ากล้าทำตัวกลางอีกอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจน้องสาวฉันและครอบครัวถังไห่คือเป้าหมายที่เธอต้องปกป้องถ้าพวกเขาเกิดอะไรขึ้นฉันจะทำให้เธอมีชีวิตแย่กว่าตายรู้แล้วเอะอะก็ตายฮ่าฮ่านอกจากข่มขู่ด้วยชีวิตฉันนายทำอะไรได้อีกจำสิ่งที่นายสัญญากับฉันไว้รักษาโรคให้ฉันช่วยฉันทะลวงสู่แดนเซียนหิมบินโกรธจัดแล้วเดินจากไปท้องฟ้าค่อยๆสว่างลีเหวินเจียและคนอื่นๆปากแห้งหน้าซีดขาวลีเหวินเจียรู้ว่าวันนี้เขาต้องตายแน่แค่ไม่คิดว่าจะน่าสังเวชขนาดนี้ฮ่าฮ่ากำตามสนองนึกย้อนไป30กว่าปีฉันไปที่ไหนใครๆก็เคารพแต่ในยุคที่ตลาดเหมือนสนามรบนี้ถ้าไม่โหดเหี้ยมจะสร้างชื่อเสียงหมื่นปีได้ยังไงผู้แข็งแกร่งอยู่ผู้อ่อนแอตายนี่คือกฎแห่งการอยู่รอดและเป็นความเชื่อของฉันลีเหวินเจียผู้อ่อนแอสมควรถูกฉันเหยียบย่ำบ้าไปแล้วลีปิงที่อยู่ข้างๆพูดอย่างดูถูกลีปิงเธอคิดว่าเธอจะรอดเหรอชูหยวนโหดเหี้ยมยิ่งกว่าฉันเราทุกคนต้องตายฮ่าฮ่าครอบครัวเราจะได้ไปรวมตัวกันที่ยมโลกลีเหวินเจียเธอมันปีศาจทำผิดเองยังจะลากเราลงไปด้วยต่อให้ถึงยมโลกฉันก็ไม่ปล่อยเธอลีหยวนเซิ่งทรุดลงกับพื้นมองครอบครัวทะเลาะกันอย่างเหม่อลอยเรื่องมาถึงขั้นนี้เขาสูญเสียความอยากมีชีวิตไปนานแล้วตอนนั้นเองทหารหลายนายถือปืนเดินมาครอบครัวลีเห็นปืนแล้วตัวสั่นด้วยความกลัวพวกเขาจะประหารเรางั้นเหรอไม่ฉันไม่อยากตายช่วยฉันด้วยคือคุณชูมีคำสั่งให้พาทั้งหมดไปที่สุสานภายใต้การนำของบอดี้การ์ดตระกูลมู่และทหารครอบครัวลีเดินเป็นแถวไปยังสุสานดวงอาทิตย์ลอยสูงในรถบ้านกู่เฟยเฟยดูเวลาบ่ายโมงตรงเขารีบลุกจากเตียงเดินออกจากรถบ้านมองไปที่จัตุรัสครอบครัวลีหายไปแย่แล้วกูเฟยเฟยหยิบวิทยุสื่อสารทันทีเรียกทีมรวมตัว10 นาทีต่อมาเขาพาตำรวจหลายสิบนายมาถึงรอบนอกสุสานสั่งตำรวจข้างๆว่าพวกนายซุ่มอยู่รอบนอกห้ามขยับโดยไม่มีคำสั่งฉันครอบครัวถังไห่พาชูซินเยี่ยนเดินไปยังสุสานไปเว้ยหิมาบินตระกูลหวังตระกูลอูและคนอื่นๆตามมาหน้าสุสานครอบครัวหลีกว่า100 คนคุกเข่าหลุมศพหลายคนกลัวจนตัวสั่น กลัวปืนข้างๆจะยิงได้ทุกเมื่อท่านเต๋าซวนเห็นฉากนี้คิ้วขมวดคิดในใจว่าเขาจะทำอะไรชูหยวนคนนี้ไม่เคยได้ยินชื่อทำไมถึงสั่งการทั้งเมืองเทียนไห่ได้ทุกตระกูลใหญ่ ทหารและตำรวจเหมือนจะช่วยเขาน่าสนใจเอาละถึงเวลาแล้ว ปิดถนนท่านเต๋าซวนสั่งลูกศิษย์สำนักชงซูเริ่มยุ่งพลั่วหนึ่งพลั่วหนึ่งดินค่อยๆกลบลงศพสองใบชูหยวนพาชูซินเยี่ยนคุกเข่าบนพื้นอย่างเงียบฮ่าฮ่าพิธีสักการะเริ่มขึ้นเกือบทุกคนในที่นั้นเดินไปสักการะชูหยวนรู้ว่าถึงเวลาแล้วเรียกมู่เจิ้งนำรถผสมปูนมาเดี๋ยวทำตามคำสั่งฉันครับคุณชูชูหยวนจูงน้องสาวลุกขึ้นโค้งคำนับขอบคุณผู้ที่มาสักการะวินาทีหนึ่งเขายังเต็มไปด้วยความเศร้าวินาทีต่อมาเขาคลั่งด้วยเจตนาฆ่าสายตามองไปที่ครอบครัวลีตระกูลลีทำลายครอบครัวฉันวันนี้ฉันชูหยวนจะพิพากษาแทนสวรรค์ส่งพวกนายลงไปขอโทษพ่อแม่ฉันอย่า อย่า ขอร้องล่ะไว้ชีวิต เราจะกราบขอโทษ อย่าฆ่าเรา ครอบครัวลีกลัวจนก้มกราบขอร้อง พิพากษาแทนสวรรค์ ท่านเต๋าส่วนยิ้มเยาะเด็กปากเปียก นายกล้าพูดว่าพิพากษาแทนสวรรค์ ไม่กลัวลิ้นหด ชูหยวนมองเต๋าส่วนอย่างเย็นชา ท่านเต๋าส่วน2 วันนี้ลำบากท่านแล้ว เมื่อเรื่องเสร็จสิ้น ฉันไม่ส่ง ไอ้หนูกล้าพูดกับอาจารย์ฉันแบบนี้ อยากตายเหรอทั่วทั้งจีน ยังไม่มีกี่คนที่กล้าพูดกับอาจารย์ฉันแบบนี้ ลูกศิษย์เต๋าส่วนตะโกนด้วยความโกรธ ชูหยวนไม่สนใจเขา สายตามองครอบครัวลีอีกครั้ง ชูหยวน นายจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดจริงๆ เรอ กูเฟยเฟยเดินมาด้วยความร้อนใจ ชูหยวนกำหมัดนั่น เดิมทีคิดจะปล่อยคนที่ไม่เกี่ยวข้องของตระกูลลี แต่เมื่อนึกถึงตัวเองและน้องสาวที่ต้องพรากจากพ่อแม่ตลอดกาลเขาอยากฆ่าตระกูลลีให้สิ้นซากไม่ว่านายจะทำยังไง ฉันเชื่อนาย สนับสนุนนายชูซินเยียนพูดเบา ฮ่าฮ่าชูหยวนถอนหายใจ ไม่อยากให้น้องสาวคิดว่าเขาเป็นปีศาจที่ฆ่าคนไม่กระพริบตา ลีเหวินเจียลีหยวนเซิงลีปินฉันจะให้พวกนาย3 คนชั่วกัน คุกเข่าหน้าหลุมศพพ่อแม่ฉัน คนอื่นในตระกูลลีคุกเข่าสำนึกผิด3 เดือน คนอื่นในตระกูลลีโล่งใจ รีบขอบคุณชูหยวน คุกเข่า3 เดือนดีกว่าตาย ชั่วกัน ลีเหวินเจีย3 คนไม่อยากเชื่อหูตัวเอง กูเฟยเฟยโล่งใจ ไม่ฆ่าทั้งหมดก็ดี ดีกว่าที่เขาคาดไว้ แค่คุกเข่าสำนึกผิดชั่วกัน คงไม่นานก็ตาย ตอนนั้นเสียงเครื่องผสมปูนดังขึ้น ทุกคนใจเย็นวูบ คอนกรีต ชูหยวนจะผนึกพวกเขาในคอนกรีต คิดถึงตรงนี้หลายคนใจสั่น ครอบครัวชูเทียนปังดีใจที่กลับตัวทัน มิฉะนั้นผลลัพธ์น่ากลัวเกินไป คุกเข่าสำนึกผิดชั่วกันคืออะไร ลีปิงถามด้วยความกังวล พ่อพี่พูดสิว่ามันหมายความว่ายังไง ลีปิงเธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ชูหยวนจะให้พวกนายมาอยู่กับฉัน ฮ่าฮ่าลีเหวินเจียหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ชูหยวนนายจะทำอะไร หรือนายจะผนึกพวกเขาทั้งเป็นที่นี่ ท่านเต๋าซวนขมวดคิ้วถาม ท่านฉันแนะนำให้ท่านอย่ายุ่ง มันไม่ดีต่อท่าน ชูหยวนการผนึกคนเป็นที่นี่ ขัดต่อวิถีสวรรค์ จะถูกสวรรค์ลงโทษฮึวิถีสวรรค์ ท่านเต๋าซวน อย่าคิดว่าฝึกฝนไม่กี่ปีแล้วรู้ทุกอย่างฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต นี่ต้องชดใช้ ตอนนี้ฉันคือวิถีสวรรค์ กล้าดียังไงชูหยวน ถ้ายังดื้อรั้น อย่าหาว่าท่านนี้ไม่เกรงใจ ถ้าจะแก้แค้นยิงพวกเขาตายก็พอ แต่การผนึกทั้งเป็นด้วยปูน ขัดต่อวิถีสวรรค์ข้าท่านเต๋ามีชีวิตมา200 กว่าปี นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นเรื่องโหดร้ายเช่นนี้ ในเมื่อข้าท่านเต๋าเจอแล้วจะไม่ยอมปล่อยผ่าน ท่านเต๋าส่วนข้าคิดออกแล้ว ลีหยวนเซิ่งมีพลังขึ้นมาท่านเต๋าส่วนข้าเป็นหัวหน้าตระกูลลี ขอท่านช่วยข้าช่วยตระกูลลีทั้งหมดด้วย ท่านช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากตายข้าไม่อยากถูกผนึกด้วยปูนที่นี่ข้าอยากกลับบ้าน ลีปิงร้องให้ตะโกน ท่านเต๋าซวนไม่สนใจคำร้องขอของตระกูลลีสำหรับเขาคนเหล่านี้เป็นเพียงมดปลวก แต่ชูหยวนกระทำการขัดต่อวิถีสวรรค์ต่อหน้าเขา เขาจะต้องจัดการเรื่องวิถีสวรรค์นี้ นี่คือเส้นศีลธรรมของเขาหลังฝึกเต๋ามานาน100 ปี เจ้าเต๋าน่ารังเกียจข้าให้เกียรตินายแล้วใช่ไหม กล้ามายุ่งเรื่องของข้าชูหยวนจ้องเต๋าซวนด้วยความโกรธเมื่อทั้งสองกำลังจะปะทะกันหวังเต๋อรีบเข้ามาขวางคุณชูอย่าเด็ดขาดท่านเต๋าซวนเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้ปังชูหยวนสะบัดมือขวาหวังเต๋อบินไปหลายสิบเมตรกระแทกผนังหินเลือดพุ่งออกจากปากหวังซือเฉิงรีบวิ่งไปพยุงหวังเต๋อถ้ากล้ามายุ่งเรื่องข้าอีกเชื่อไหมว่าข้าจะฆ่านายขอโทษคุณชูขอโทษพ่อข้าสับสนข้าจะพาเขาไปขอโทษชูหยวนข้าท่านเต๋าดูถูกนายอายุยังน้อยแต่ฝีมือถึงระดับนี้แต่ใจนายโหดเหี้ยมไม่สนใจวิถีสวรรค์วันนี้ข้าท่านเต๋าจะสั่งสอนนายโจรเซียนตัวจริงปล่อยพลังอำนาจอย่างมหาศาลในพริบตาคลื่นลมพัดขึ้นจากพื้นผู้คนรอบข้างถูกผลักล้มลงระวังชูซิงเยี่ยนตะโกนท่านเต๋าส่วนฆ่าเขาเขามีเลือดติดมืออย่างน้อยหลายสิบชีวิตเขาคือปีศาจครอบครัวลีเริ่มมีความหวังหากท่านเต๋าส่วนฆ่าชูหยวนได้พวกเขาจะไม่ต้องตายท่านเต๋าส่วนปลดปล่อยพลังอันมหาศาลราวกับกลายเป็นเทวะฝูหยวนในมือแข็งตัวกลายเป็นอาวุธพุ่งไปหาชูหยวนพร้อมคลื่นพลังเมื่อท่านเต๋าส่วนใกล้ถึงชูหยวนชูหยวนตะโกนกลิ้งพลังอันมหาศาลระเบิดออกทุกคนในที่นั้นถูกสะเทือนจนลอยท่านเต๋าส่วนกระอักเลือดในอากาศกระแทกผนังหินข้างสุสานอย่างแรงร่างจมเข้าไปในกำแพงลูกศิษย์สำนักชงซูตื่นตระหนกไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นพวกเขาพยายามช่วยท่านเต๋าส่วนออกจากผนังแต่ผนังแข็งเกินไปไม่อาจสำเร็จในทันทีท่านเต๋าส่วนกระอักเลือดไม่หยุดใจเต็มไปด้วยความตกตะลึงเขารู้สึกว่าต่อหน้าพลังของชูหยวนเขาเป็นเพียงมดปลวกพลังของชูหยวนไม่เพียงทำร้ายท่านเต๋าส่วนยังทำให้ทุกคนในที่นั้นหวาดกลัวเขายังไม่ได้ลงมือจริงแค่พลังที่ปลดปล่อยก็เพียงพอให้ท่านเต๋าส่วนถึงตายผู้คนรอบข้างล้มคว่ำเลือดในกายปั่นป่วนใจเต็มไปด้วยความกลัวและตะลึงหวังเต๋อมีเลือดไหลจากมุมปากพูดเบาๆกับลูกชายเราทุกคนดูถูกคุณชูเขาแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดไว้หมื่นเท่าต่อไปตระกูลหวังต้องยึดคุณชูเป็นผู้นำกลับไปแล้วข้าจะขอโทษเขาเองครอบครัวชูเทียนปังกลัวจนไม่กล้าโผล่หน้ามองชูหยวนตาค้างลูกชายชูเทียนปังพูดเบาฮ่าฮ่าข้าได้ยินว่ามีคนในจีนบางคนมีพลังย้ายภูเขาถมทะเลดูเหมือนชูหยวนจะเป็นคนแบบนั้นไม่แปลกที่ทุกคนกลัวเขาต่อไปเราต้องยึดชูหยวนเป็นผู้นำเพื่อให้ตระกูลเรารุ่งเรืองหิมะบินตกใจจนพูดไม่ออกเขามองท่านเต๋าส่วนพ่ายแพ้ต่อชูหยวนอย่างง่ายดายใจเริ่มสงสัยว่าเส้นทางที่เขาแสวงหาถูกต้องหรือไม่เขาคิดว่าแดนเซียนคือจุดสูงสุดของวิชายุทธแต่ต่อหน้าชูหยวนแดนเซียนกลับเปราะบางเพียงนี้ครอบครัวถังไห่แม้ถูกพลังของชูหยวนผลักถอยไปเล็กน้อยแต่ไม่ได้รับผลกระทบมากถังไห่จับมือภรรยาพูดเบาๆว่าหยูเอ๋อไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปเราไม่ต้องถามมากแค่จำไว้ว่าเขาเป็นหยูเอ๋อของเราเสมอไม่ว่าโลกภายนอกจะมองเขายังไงเขาคือครอบครัวของเราชูหยวนหันมองลีหยวนเซิงลีเหวินเจียและลีปิงทั้งสามพูดเย็นชาความหวังของพวกนายดับแล้วตอนนี้พวกนายลงไปได้อย่างสงบไปขอโทษพ่อแม่ค่ะเขาสั่งมู่เจิ้งให้ขับรถผสมคอนกรีตมาเตรียมผนึกทั้งสามในคอนกรีตลีปิงกลัวจนฉี่ราดร้องไห้วิงวอนชูหยวนอย่าข้าไม่อยากตายแบบนี้ยิงข้าตายเถอะขอร้องล่ะมู่เจิ้งเดินไปตบหน้าลีปิง ไม่ถูกชำแหละถือว่าโชคดีแล้ว ยังจะเลือกวิธีตายอีก คนงานปูน เริ่มเทคอนกรีตลงบนตัวทั้งสามคน ลีเหวินเจียร้องโหยหวนด้วยความสิ้นหวัง ชูหยวนข้าตายเป็นผีก็ไม่ปล่อยนาย หลายคนกลัวจนหันหน้าหนีไม่กล้ามอง มีเพียงหิมบินที่รู้สึกเลือดเดือด คิดในใจว่าโคตรมันเลย คอนกรีตคลุมร่างของหลี่เหวินเจียไว้ทั้งตัว ร่างกายเขาต่อสู้ดิ้นรนอยู่ในคอนกรีต เมื่อคอนกรีตไหลเข้าคอ เพียงไม่กี่นาทีหลี่เหวินเจียก็หยุดนิ่ง คนงานปูนเริ่มทำงาน ไม่กี่นาทีต่อมา รูปปั้นคุกเข่าสำนึกผิดหน้าหลุมศพ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทิ้งไว้หนึ่งคนแกะสลักต่ออีกคนมองลีหยวนเซิง หยวนเซิงตะโกนด้วยความกลัว อย่า ชูหยวนนายทำกับข้าแบบนี้ไม่ได้ นายจะได้รับกรรม มู่เจิ้งเตะไปหนึ่งที คนงานปูนสองคนจับลีหยวนเซิง คอนกรีตเทลงจากด้านบน หลังจากการดิ้นรน ลีหยวนเซิงกลายเป็นรูปปั้นคุกเข่าสำนึกผิด ลีปิงกลัวจนหลุดจากการจับ วิ่งไปชนผนังหิน หวังจะฆ่าตัวตาย แต่ชูหยวนคว้าทางอากาศ ลีปิงขยับไม่ได้ ลีปิงขยับไม่ได้ในทันที ท่านเต๋าซวนมองทุกอย่าง ใจเต็มไปด้วยความรู้สึกไร้พลัง เขาเข้าใจ เขากับชูหยวนไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ลูกศิษย์ท่านเต๋าซวนถามด้วยความร้อนใจ อาจารย์ จะทำยังไงเราเอาท่านออกไม่ได้ ท่านเต๋าซวนตะโกนโกรธไอ้โง่ พูดคำว่าเอาออกอีก อาจารย์จะฆ่านายต้องพูดว่าชวนเข้าใจไหม ลูกศิษย์รีบแก้เป็น ฮ่าฮ่าอาจารย์เราจะชวนท่านออกมายังไง ท่านเต๋าซวนถอนหายใจอย่างสิ้นหวังไร้ประโยชน์ ข้าขยับทีเดียวก็ชาทั้งตัว ดูเหมือนเขาจะไม่ให้ข้าขยับ และบังคับให้ข้าดูทั้งกระบวนการ พวกนายอย่าเสียแรงเปล่า ต่อหน้าเขาเราเป็นแค่มด หลังจากลีปิงถูกชูหยวนจับกลับมา ยังไม่ทันเทคอนกรีตก็ร้องเหมือนหมู ครอบครัวลีด้านหลังกลัวจนตัวสั่น ไม่กล้าเงยหน้ามองชูหยวน คอนกรีตเทลงมา คนงานปูนหลายคนใช้แรงมหาศาล จึงควบคุมลีปิงได้ ด่าในใจว่าไอเด็กนี่ทำไมยุ่งยากนัก ครึ่งชั่วโมงต่อมา รูปปั้นสามตัวหันหน้าสู่หลุมศพ คุกเข่าสำนึกผิดปรากฏต่อสายตา กวีที่คุกเข่าขอขมาปรากฏในสายตา มองแวบแรกเหมือนสามคนที่ถูกผนึกจริง ฮ่าฮ่าชูหยวนพาน้องสาวชูซินเยี่ยนไปหน้าหลุมศพ คุกเข่าพูดว่า พ่อแม่ คนที่ทำร้ายท่านข้าส่งพวกเขาลงไปแล้ว ท่านพักผ่อนอย่างสงบได้ ข้าจะดูแลน้องสาวให้ดี และจะกลับมาเยี่ยมท่านบ่อย ฮ่าฮ่าชูซินเยี่ยนพูดอย่างมั่นคง พี่ ท่านคือวีรบุรุษในใจข้า ถ้าไม่มีท่าน ความแค้นของพ่อแม่คงไม่มีวันล้าง ท่านคือพี่ชายที่ข้ารักที่สุด ไม่ว่าท่านทำอะไรข้าจะไม่กลัวท่าน ข้าจะเกาะท่านไปตลอดชีวิต ชูหยวนยิ้มออกในที่สุด ชูหยวนพูดกับทุกคนว่าทุกท่าน ช่วงนี้ทุกคนเหนื่อยกันมาก ความช่วยเหลือที่มอบให้ข้าข้าจดจำไว้ในใจ จากนี้ไปทุกท่านคือเพื่อนของข้าชูหยวน ทุกคนดีใจหลังได้ยิน และทยอยลากลับ ชูหยวนจัดให้ไปเว่ยส่งลุงถังและครอบครัวกลับ และให้หิมะบินปกป้องความปลอดภัย หิมะบินเชื่อฟังมากขึ้น ไม่ปากดีเหมือนก่อน ถังเซี่ยวเซี่ยวยืนยันจะกลับกับชูหยวน ชูหยวนตอบสั้นๆ ตามใจ กูเฟยเฟยจัดทีมพาคนกลับ และทิ้งคนไว้ดูครอบครัวลี เขาเชื่อ จากหลักฐานอาชญากรรมของตระกูลลี คนเหล่านี้แม้รอดชีวิต ครึ่งชีวิตหลังต้องอยู่ในคุก มู่เจิ้งส่งคนไว้เฝ้า สั่งว่าถ้ามีใครกล้าหนีฆ่าได้ทันที ชูหยวนมองท่านเต๋าซวนที่ยังติดอยู่ในผนัง พูดเย็นชา รู้ไหมว่าทำไมพวกนายยังมีชีวิต ท่านเต๋าซวนถามอย่างสิ้นหวัง ทำไม ชูหยวนเงียบครู่หนึ่งข้าก็ไม่รู้ บางทีเพราะข้าไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์ต่อหน้าน้องสาว หรืออาจเพราะข้าเห็นว่านายฝึกฝนมาไม่ง่าย หรือนายจัดการงานฝังศพพ่อแม่ข้าได้ดี สรุปว่านายไม่สมควรตาย แต่ไม่มีครั้งหน้า ข้าไม่ใช่คนใจดีทุกครั้ง เมื่อข้าดุร้ายแม้ตัวข้าก็กลัว ชูหยวนสะบัดมือขวาเบา ฮ่าฮ่าท่านเต๋าซวนรู้สึกหายใจสะดวก พลังที่กดทับเขาหายไป เมื่อฉันโหดฉันยังกลัวตัวเองเลย และหลุดจากผนัง มองรอยหลุมรูปคนที่ตัวเองกระแทก ท่านเต๋าซวนรู้สึกอับอาย คิดว่าถ้าหลุมนี้แพร่ออกไป หน้าตาของเขาคงหมดสิ้น เขาเช็ดเลือดที่มุมปาก โค้งคำนับชูหยวนอย่างนอบน้อม ลูกศิษย์รุ่นหลังขอคารวะผู้อาวุโส ขอบคุณผู้อาวุโสที่ไว้ชีวิต เขาหันไปตะคอกลูกศิษย์ พวกเจ้ายังยืนนิ่งทำอะไร รีบคารวะคุณชู ถ้าไม่ใช่คุณชูใจกว้าง วันนี้พวกเจ้าตายหมด ลูกศิษย์คุกเข่าทันที กล่าวพร้อมกันลูกศิษย์รุ่นหลังคารวะคุณชู ขอบคุณคุณชูที่ไว้ชีวิต ชูหยวนพยักหน้านิ่งๆลุกขึ้น ช่วงนี้พวกเจ้าจัดการงานให้พ่อแม่ข้าทำได้ดี วันหน้าถ้ามีโอกาสข้าจะไปเยือนสำนักชงซู ท่านเต๋าซวนดีใจ กล่าวทันทีดี คุณชู ข้าท่านเต๋าจะรอต้อนรับท่าน เขาพาลูกศิษย์จากไปอย่างรีบร้อน เมื่อถึงที่ที่ชูหยวนมองไม่เห็น ท่านเต๋าซวนหยิบยาออกจากอก ไอ2-3 ครั้ง ลูกศิษย์ถามด้วยความห่วงใย อาจารย์ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ท่านเต๋าซวนโบกมือไม่เป็นไร กลับไปก่อนอาจารย์จะปิดด่าน จำไว้วันนี้ใครกล้าพูดออกไป ข้าจะลงมือฆ่าเอง และทิ้งคนไว้2-3 คน รอคุณชูจากไปแล้วไปกลบหลุมนั้น อย่าให้มันเป็นเรื่องน่าขายหน้า อีกด้าน ชูหยวนพาน้องสาวและถังเซี่ยวเซี่ยวไปที่จัตุรัส ในสายตา มู่เจิ้งนำป้าย2อันทำจากไม้จันทองมา สลักชื่อพ่อแม่ชูหยวน ชูหยวนและชูซินเยียนรับป้าย เดินไปที่ศาลเจ้าตระกูลชู ชาวบ้านเห็นชูหยวนต่างหลบตา เห็นได้ชัดว่ากลัวเรื่องผนึก3คนด้วยคอนกรี เมื่อถึงศาลเจ้า ผู้ใหญ่บ้านจัดตำแหน่งไว้แล้ว กล่าวด้วยความเคารพ คุณชู วางป้ายของพ่อแม่คุณได้เลย ต่อไปวิญญาณของพวกเขาจะกลับบ้านได้เสมอ ลูกหลานหมู่บ้านชู จะจุดธูปให้ทุกเทศกาล ชูหยวนพยักหน้า ร่วมกับน้องสาววางป้าย จุดธูป1ดอก คุกเข่ากราบ3ครั้ง คนอื่นๆทยอยสักการะ สุดท้ายชูหยวนมองชูเทียนปัง กล่าวอย่างสงบต่อไปดูแลหมู่บ้านชูให้ดี ถ้ามีเรื่องกดขี่คนในตระกูลอีก ข้าจะกลับมาหานาย ชูเทียนปังพยักหน้าทันทีใช่ ใช่ คุณชูวางใจได้ ข้าจะดูแลให้ดี จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ชูหยวนกล่าวต่อหมู่บ้านชู ต่อไปข้าจะรวมไว้ในแผนการลงทุนของบริษัท นายอยู่ที่หมู่บ้านให้ดี ทำดีข้าจะไม่ทำให้เสียเปรียบ ชาวบ้านได้ยินตื่นเต้นมาก พวกเขารู้ การลงทุนของชูหยวนจะเปลี่ยนหมู่บ้านชูอย่างสิ้นเชิง ตอนนั้น โทรศัพท์ชูหยวนดังขึ้น ในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เซินเฟยเฟยส่งข้อความคุณชู พรุ่งนี้มีการรวมตัวเพื่อสมัยม.ปลาย ได้ยินว่าแฟนเก่าคุณซูหยาจะมา เห็นแล้วโทรกลับ ชูหยวนมองแวบเดียวแล้วเก็บโทรศัพท์ มู่ตัวกลั้นใจเดินมา พูดด้วยเสียงสั่น คุณชู ข้ามีของขวัญอยากให้คุณ ทั้งเซี่ยวเซี่ยวได้ยินหน้าเปลี่ยนสี จ้องมู่ตัวเหมือนเจอศัตรู ชูหยวนยิ้มถามของขวัญอะไร มู่ตัวหน้าแดงกล่าว ข้าเห็นรถที่คุณขับมันเก่า จึงตัดสินใจซื้อรถใหม่ให้ หวังว่าคุณจะชอบ มู่เจิ้งรีบพูด ข้าก็เตรียมรถใหม่ให้คุณชู ฮี ชูหยวนพยักหน้าพวกนายมีใจ รถข้าไม่ค่อยสนใจ แต่ก็ขอบคุณ เขาคิดในใจถ้าไม่เพื่อปกปิด เขาไม่ต้องการรถ แต่เมื่อพวกเขามอบให้ ก็รับไว้ เพราะน้องสาวนั่งรถดีก็มีหน้า มู่ตัวดีใจดึงมู่เจิ้งนำทาง หน้าตื่นเต้นจนแดง มาถึงรถสองคันที่คลุมผ้าแดง มู่ตัวดึงผ้าออก รถเมอร์เซเดสสีขาวใหม่เอี่ยมปรากฏ ชูหยวนถามน้องสาว ซินเยี่ยน ชอบรถคันนี้ไหม ต่อไปข้าจะขับพาเจ้าไปเที่ยว ชูซินเยี่ยนพยักหน้าตื่นเต้นดี ดี รถคันนี้สวยมาก แต่พี่ เขาบอกว่าคนขับเมอร์เซเดสเป็นพวกเจ้าชู้ พี่จะไม่กลายเป็นแบบนั้นนะ ทั้งเซี่ยวเซี่ยวพูดเย้ยๆข้าว่าก็ใช่ กลับมาได้ไม่นาน ข้างกายมีผู้หญิงมากมาย ก่อนหน้ามีกู่เฟยเฟย ต่อมาไปเว่ยและหิมบิน ตอนนี้เพิ่มมู่ตัว เจ้าชู้ นายคือเจ้าชู้ตัวพ่อ การทำวิดีโอต้องใช้เวลา ท่านพ่อที่รอไม่ไหว รอบตัวมีผู้หญิงมากมายขนาดนี้ การทำวิดีโอต้องใช้เวลา ท่านพ่อที่รอไม่ไหว ตอนนี้ยังมีผู้ชายไม้ท่อนนี้เพิ่มมาอีกคน การทำวิดีโอต้องใช้เวลา ท่านพ่อที่รอไม่ไหว พ่อตาใจร้อนจนรอไม่ไหว การทำวิดีโอต้องใช้เวลา